สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ท่วมเกือบมิดหลังคาศรีสะเกษอ่วมหนัก ท่วมเกือบมิดหลังคาชาวบ้านเร่งอพยพ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาทีมข่าวลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพบสภาพอากาศมืดครึ้ม ฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืน ชาวเรือนในพื้นที่ชุมชนสะพานขาว บางหลังถูกน้ำท่วมมิดหลังคาเรือน บางหลังท่วมถึงชั้น2หรือเกือบถึงหลังคาบ้านทำให้ชาวบ้านต้องอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยทางเทศบาลเมืองศรีสะเกษร่วมกับทางทหาร มาอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษได้อพยพผู้คนขึ้นมายังสถานที่พักพิงชั่วคราว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือชาวบ้านโดยการเตรียมกางเต็นท์อยู่ริมถนนบริเวณเชิงสะพานขาว และได้หาข้าวสารอาหารแห้ง ห้องสุขา รวมทั้งเติมน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภค ซึ่งน้ำท่วมจะเป็นแบบนี้ทุกปี ขณะที่ชาวบ้านยังคงผวาต่ออิทธิพลของพายุโนรูที่จะเข้าสู่ประเทศไทย และซัดถล่มภาคอีสาน ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษอยู่ในเส้นทางพายุพอดีทำให้ชาวบ้านหวาดหวั่นไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมขนาดไหน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ